คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร ทำไมคุณถึงทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ และสิ่งที่คุณทำอยู่นี้มันจะมีประโยชน์กับใครบ้าง ถ้าคุณได้ทบทวนตัวเองจากคำถามเหล่านี้ และคุณเชื่อว่าตัวคุณมีประโยชน์ คุณสามารถช่วยคนอื่นได้ ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องทำสิ่งนี้ การที่คุณเติบโตมาถึงในวันนี้ได้ เหตุการณ์ต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ มันได้หล่อหลอมทำให้คุณเก่ง ทำให้คุณเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำอยู่มากขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีงาน มีรายได้ มีคนติดตาม มีชื่อเสียง ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นอีกด้วย แม้เส้นทางมันอาจจะไม่ได้ราบเรียบ มันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดเวลา คุณต้องพบเจออุปสรรคหลายอย่าง ไม่ว่าจะเกิดจากปัจจัยภายใน หรือว่าปัจจัยภายนอก ความกลัว ความกังวล ความคาดหวัง กลัวดูไม่ดี คำวิจารณ์จากคนรอบข้าง ไม่แน่ใจ ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่มีเงินทุน และอีกมากมายสารพัด มันอาจจะทำให้คุณอึดอัด มันทำให้คุณเจ็บปวด คุณอาจจะท้อ หรือว่าในบางครั้ง คุณอาจจะอยากเลิกทำมันไปเลยก็ได้ใช่ไหมครับ แต่สิ่งเหล่านี้มันถือว่ามันเป็นบทเรียน แล้วก็มีรางวัลที่จะรอตอบแทนคุณอยู่ครับ คุณได้เรียนรู้ คุณได้ก้าวข้ามเหตุการณ์ต่างๆ คุณได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากมาย ผมอยากให้คุณมองเห็นครับว่ามันได้สร้างผลลัพธ์ให้กับคุณ ทำให้คุณมีชีวิตแบบที่คุณเป็นอยู่ในวันนี้ได้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมีอยู่ในตัวคุณ มันจึงมีค่ามาก และมันก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยเช่นกันครับ สิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนคุณก็คือ อยากให้คุณออกมาบอกโลกใบนี้ ว่าคุณมีความรู้ มีความเชี่ยวชาญอะไร คุณสามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับใครได้บ้าง มันคือการช่วย มันคือการสร้างประโยชน์ การทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกับตัวคุณ ทำให้เขาไม่ต้องไปเจ็บปวด ไปเสียเวลาลองผิดลองถูก และทำให้เขาสามารถไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการได้ โลกใบนี้มันมีกฎอยู่กฎหนึ่งครับ นั่นก็คือกฎของการแลกเปลี่ยน ในระหว่างที่คุณให้ คุณก็ได้รับอะไรบางอย่างกลับมาด้วยเช่นกัน ยิ่งคุณทำ คุณก็ยิ่งเก่งขึ้นกว่าเดิม มีคนรักคุณ ชอบคุณ คุณมีชื่อเสียง มีรายได้ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา และสิ่งเหล่านี้มันจะพัฒนาพาให้คุณไปถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ ผมเชื่อว่าคุณมีคุณค่า ผมเชื่อในหัวใจ และผมเชื่อในศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ที่มีอยู่ในตัวคุณครับ ตอนนี้มันมีพื้นที่มากมายที่ให้คุณได้ออกมา คุณอาจจะเริ่มต้นง่ายๆ จากการโพสต์หรือว่าอัดวิดีโอบอกคนใน Facebook ใน YouTube หรือในแพลตฟอร์มในแอปไหนก็ได้ครับ ว่าคุณทำอะไรได้ คุณช่วยใครได้ และคุณจะประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่คุณได้รับกลับมาครับ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณมีของ ผมขอให้คุณลองออกมาบอกผู้อื่นดูครับ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วพบกันคลิปหน้า ผม ToeyChanin ครับ